จ้าสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วอยู่ที่ อยู่ที่ สวนสนุกเปิดใหม่ของประเทศไทยค่ะ
ถึงแล้วค่ะหลินอยู่ตรงไหนเอ่ย
นะคะก็ แต่
ชื่อว่าอะไรคะเด็กจิ๋วฮะ
ชื่อมันชื่อว่า มันชื่อว่าอะไรนะคะบ๊ายบายอ๋อ
global carnival ค่ะ
global carnival ค่ะไปเลย
พี่เข้ามาพี่ไม่ได้เข้าทางวิทยุพี่เข้าทางพระรามสี่นะ
แต่อันนี้นะคะก็
คือ
เปิดชั่วคราวนะคะ
ใช่
ถ้าเกิดใครจะมารีบมาเลยนะคะ
ใช่คือสมมติหลินหลินอยู่บนพระรามสี่ใช่ไหม
เปิดชั่วคราวค่ะ ให้ไประวังชลัวนะคะเนี่ย
ผ่าน
ไม่โดน
แยกถนนวิทยุขึ้นมาหน่อยนึงมันจะมีเอ่อมันจะมีทางซ้ายให้เลี้ยวเข้าไอ้
เก่งอ่ะ นะคะเห็นรางรถไฟเหาะหรือเปล่าคะเนี่ยเด็กอยู่อยากเล่นมากเลยแต่ไม่รู้ว่าสวนสนุก
ตรงบริเวณเนี้ย เอ่อพอหลินเลี้ยวซ้ายเข้าเลยไอ้ตรงสร้างเวทีมันนิดนึงมันจะมีซอยเข้ามาเป็นทาง
แต่ไม่รู้นะคะว่าเขาแต่อันนี้เด็กอยู่ว่าเด็กอยู่ไม่ได้แน่นอนที่มัน ที่มันมีไอ้หัวหัวเวียงเวียงเนี่ยเด็กอยู่ไม่
ไม่ได้ค่ะ
มาได้
เด็กอยู่ก็หวาดเสียวด้วย
ว้าวรถไฟเหาะน่าสนใจค่ะเด็กจิ๋ว
เออเราอยากเล่นเนาะ
นะ
เอออยากเล่นอ่ะ
มาจิ๋ว
อุ้ย
โอ้เล่น
อุ้ยน่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย
เออมันดูไม่ค่อยเสียวมันดูวนเยอะดีนะ
โอ้มันดูเยอะ
ดูรางยาวดีอ่ะน่าจะคุ้มค่ะ
ส่วนสูงได้ไหมเนี่ย นี่เดี๋ยวช่วยเอาเนี่ยเอาบัตรผู้ใหญ่ไปเลยนะ
ส่วนเตี้ยค่ะส่วนเตี้ย
ขึ้นได้ทุกอัน ส่วนเตี้ย
เอ้าแดดส่องหน้าจิ๋วเดินหันหลังสิคะ เออ
ไปบนฟ้าเหรอเอ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวชวนด้วย อ่ะโน้ตมากอดมือฉันหน่อยเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวกลัว เดี๋ยวมันขี้ใส่หน้า เอ้ยพูดว่าขี้ไม่สุภาพนะคะเรียกว่าอึดีกว่า นะคะก็ <coughs> เย้เด็กจิ๋วเว
ฟรีเหรอคะอายืนขึ้นมาดีๆไม่ใช่
เออไม่เห็น ไม่เห็น
ราคาเด็กค่ะ ราคาเด็กประมาณนี้ อ่าประมาณนี้เป็นราคาเด็กค่ะ
โอ้ย ตามมาถึงแล้วค่ะนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ
นิตาสวัสดีค่
ค่ะ
เรามาเจ็ดคนพอดี
ะ
เอ้ยแปดคนพอดีเนาะ มีปาร์ตี้อาทิตย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใส่ wristband ยังคะเด็กจิ๋วคะ
นี่ค่ะ
อ่ะหลวมหลวมนิดนึง
เลยค่ะเย้
เอา
เก้า
เล่นได้เลยหรือเปล่า ได้เลยค่ะ จังได้ห้องหมดเลยได้ไหม
เอาแขนให้พี่เขาก่อนตัดแขนทิ้งค่ะ
โอ้ย
บ้านผีสิงได้ไหมคะ
ไม่เอาอ่ะ เมียว
รถไฟเหาะ
ไม่หนุกรถไฟเหาะเล่น
ขอข้อมือพี่หน่อยนะคะ
อาตี้สวัสดีครับเย้อาทิตย์ไม่มาเหรอครับตี้
ค่ะ มา
เด็กจิ๋วนี่ขับตัวอะไรคะ
ขับตัวอะไรเนี่ย อันนี้มันคือตัวอะไรเหรอคะ
เขาบอกว่าอะไรคะเด็กจิ๋ว
เขาพูด แต่ลาลำเลยนะ ไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ
ไม่เสียวเหรอคะ
ตอนนี้อาทิตย์บ๊ายบาย
อ๋อตาพี่เขาให้เปลี่ยน
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เปลี่ยนอัน
อ๋อค่ะ
แบบกรี๊ดแบบ เสียวอะเสียวเสียว
มัน มันทำไม่ได้อะถ้าเกิดมันไม่เสียวอ่ะ
เอา
เขาเรียกว่า บี เจ็ด ค่ะ
บีเจค่ะมาเรียกนะคะว่าบีเจ
เขาเรียกว่าเครื่องเล่น บี เจ็ด
เดี๋ยวยอ
เย
เย้้ เออ
นิตา
น้องเทพ
เต้บ๊ายบายหน่อย้
เย
เอ้ยจิ๋วขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะ นิตา
ทิพยิ้มหน่อยทิพยิ้มหน่อย
จิ๋ว
โชคดีนะคะ ป้าหนูว่าเนี่ยของเด็กน้อย
เล่นอะไรต่อครับเด็กจิ๋วคะ
กะว่า
รถไฟเหาะไหมคะ
จะต้อง ไม่ค่ะเดี๋ยวต้องไปว่าสูงสูงที่สุด นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วมีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนนะคะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย